สวัสดีครับวันนี้พามาชม ห้องอัดนะครับผม
อ่าพวกที่ไม่อยู่ในกล่องนี่มีแขวนไว้ อะไรอย่างเงี้ย
ดูนะครับ โอ้โห Gibson
อ่า
Fender นะครับ
Fender ตัวนี้มาจากเยอรมันนะเนี่ย
โอ้โห
ตัวนี้ก็เหมือนกัน ตัวนี้สั่งตรงเข้ามา แต่ตัวนี้ไปหิ้วมาเอง ตัวนี้เป็นสังเกตดีๆนะไม่ใช่เบสขวานะ
อืมเบสซ้าย
เป็นเบสด้านซ้าย
ต้องเฉพาะคนใช่ไหมพี่
เฉพาะคน
โอ้โห ตัวนี้เป็นเป็น
ใครชอบกลอง
drum drum room นะครับผม
อ่า
โอ้โห
เยอะมาก
ตัวนี้เป็นตัวตัว
อยู่ในนี้มีอยู่สามชุด
ตัวเอาไปเล่นจริงป่ะครับ หรือว่าตัวตัว
ใช่ ตัวเล่นจริงของ ซี เอ็ม ซี ของไทยแล้วนี่แหละ ตัวนู้นก็ซี
อืม
เอ็ม ซี ข้างใน แต่ว่าไม้คนละลายไม้กัน เป็นไม้โบวิงกา
อืม
ไอตัวเป็นก้างปลาเนี่ยเขาเรียกไม้โอ๊ก
โอ้ไม้โอ๊ก
ใช่
ก้างปลานะครับ โอ้ความรู้ใหม่
ใช่ จะเป็น และจะเป็น solid ด้วย
อื
solid คืออะไร
ม
ดูข้างในเนื้อไม้ ไอ้นี่จะหนามาก เห็นไหม
อืม
แต่นี้เขาเรียกเป็นพาย
อืม
อันนี้เรียก solid
บางๆนะ
ยู เอส เอ Remo แต่ก่อนดังมาก
อืม
ดังมาก แต่ก่อนซื้อนี่เป็นแสนเลยนะ
โอ้โห
แต่ทุกวันทุกวันนี้ อ่า หาซื้อได้ไหม ก็ยังมีอยู่ที่เพชรสยามก็ยังเห็นอยู่ชุดหนึ่ง แต่ว่า ไม่รู้แกจะขายป่ะ ทุกวัน
ตัวนี้เป็นดัมใช่ไหมครับ
เหมือนกันใช่เป็นดำ
อ๋อ ดัม
ตัวทอมมันอยู่ข้างล่าง อ่า อดีตมือกีตาร์เก่า รู้สึกว่าตัวนี้จะแพงมากนะ
ถือมาจากไหนพี่
เอ่อ ตัวนี้เอามาจากที่เบอร์ลิน
โอ้โห
เออ ใช่ใช่ ตัวนี้เอามาจากเบอร์ลิน เป็น custom
อือหือ
ตัวนี้เป็น Paul Smith custom
อ๋อเป็น
ไอตัวนี้เนี่ยถ้ารวมแล้วนี่นะ ตัวมันเนี่ย search ดูได้นะ พอนี้ตัวนี้ถ้าพี่จำไม่ผิด เป็นเงินเบอร์ลินเขาเรียกเงินอะไรวะ
ซิล
อ๋อ เป็น เป็นยูโร อ่ะคิดดูคูณเอาเองแล้วกัน
อืม
สี่พันเก้าร้อย ยูโร เป็นเงินไทยก็คูณเข้าไป สามสิบแปดบาท ถ้าจำไม่ผิดใช่ไหม
อืม
หนึ่งยูโรสามสิบแปดบาท ทีนี้ที่มันแพงมาก เพราะ
signature หรือเปล่าครับ
signature เท่าไหร่นะ ขึ้นเครื่องแปดครั้ง
อืม
ครั้งละเลยนะ เท่ากับคนนะ
โอ้โห
เออ ขึ้นเครื่องแปดครั้ง
อ๋อ คือทัวร์ใช่ไหม อ๋อ
มันมีอยู่แปดงานด้วยไงที่ไปเมืองนอก
อืมโอ้ตายเลยแบบนี้ ทำไมไม่ส่งกลับก่อนนะ
โอ้ส่งกลับก่อนไม่ได้ไม่มีคนไปเอา
ไม่มีคนถือกลับใช่ไหม อืม
มันก็เลยแพงมากลำพังมันก็แพงอยู่แล้ว รู้สึกว่าถ้าตีเป็นเงินไทยตัวนี้ เขาข้าวเนาะ สี่สิบเป็นสี่สิบแล้วใช่ไหม สี่สิบคูณอีก เท่าไหร่อ่ะ สี่สิบ
ช่างมันเถอะพี่
สามสิบ สามสิบแปดคูณสี่สี่สี่พันอ่ะ
<laughs> มันนานนานละ อืม
สี่พันเก้าร้อยก็ห้าพันนั่นแหละ มีอยู่แค่สามตัวด้วยในร้าน
อืม
ตึกห้าชั้น ชั้นที่สามเป็นกีตาร์ทั้งหมดทั้งตึกไอ้เนี่ย ก็คือพอลิสมิธตัวนี้แหละ
โอ้โห นี่
แพงมาก
นี่จะบอกครับ หมอหมอลำหมอลำวงนี้ไม่ใช่ธรรมดานะ
อ่า <laughs>
โอ้โห
มี มีหลายตัวนะ
ตัวนี้ก็เป็น Fender นะครับ
อันนี้อันนี้เป็นเบส
Gibson
อันนี้เป็น Gibson หกสิบปี
โอ้ยนี่หนังงูด้วย
Gibson หกสิบปีตัวนี้
อืม
ไม่น่ามีขายแล้วนะ
นะฮะ
ถ้าจำไม่ผิดนะ
แต่ดูสภาพกล่องนี้เหมือนผ่านศึกมามากเลย
โอ้ จัดหนักมาก งานเขาเนี่ย เปิดยังไงล่ะไอ้เนี่ย จำวิธีเปิดไม่ได้ใช่ด้วย ไม่ได้เปิด แกที
อืมไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร
โอ้โหจำไม่ได้แล้วอันนี้ อันนี้ก็ ไม่ธรรมดา
โอ้ ยี่ห้อไวๆนะครับ
ตัวนี้ ผู้สนับสนุน
โอ้ใช่
อันนี้ก็เหมือนกัน Paul Smith เหมือนกัน
อ่า พี อาร์ เอส นะครับตัวนี้
พี อาร์ เอส เหมือนกัน ตัวนี้ซื้อที่ไทย
อ๋อ
ตัวนี้แสนต้นต้น แสนต้นต้นตัวเนี้ย
อืม โอ้ไม้แน่นมาก
ตัวนี้แสนต้นต้น เสียงไม่เท่าตัวนั้นตัวนั้นดังเสียงดีกว่าเยอะ อันนี้ไม่เท่าไหร่ ถามว่าไม่เท่าไหร่ก็เอาเรื่องอยู่ ก่อนตัวนี้พี่ไหมรักมากนะ
อืม แล้วพี่ไหมแกเล่นไหมฮะ
เล่นไหม เล่นเป็นบางครั้งบางคราว
หรือว่าชอบชอบอยู่แล้ว
ชอบ
อ๋อชอบซื้อ
อันนี้จุดค่ายแมทเหมือนกัน
โอ้โห
ตัวนี้เขาเรียกว่าเราไม่ค่อยได้เห็นหรอกที่ไทย
ครับไหนไหนขอดูหน่อย
อ่ะ อันนี้ทอมเอดิสัน
อือหือ
ทอมเอดิสันตัวนี้มาไกลเหมือนกันนะ
ดูไม้นะครับ
เดี๋ยวจะหาว่าไอ้เฮียแม่งคุยจังไม่ได้คุย ทอมเอดิสันตัวนี้พี่ไหมหิ้วมาจาก ที่อเมริกา อ่า ตัวนี้ที่อเมริกาเลยนะ
ฮะอือหือ
อ่ารุ่นนี้ ดูข้างหลังมันนะ
นะฮะ
เห็นไหม
โอ้โห
ไม่ใช่ไม้ตัวเดียวเหมือนของพอลิตนะ เป็นไม้คนละแยกกัน
โอ้เจ๋งเจ๋ง
อันนี้ทอมเอดิสันตัวนี้
แล้วใครเป็นคนเล่นครับตอนนี้
พี่ก้าตัวนี้พี่ก้าเล่นอยู่ตอนนี้
อืม
ใช่ พี่ก้าเป็นคนเป็นคนเล่น
เฮ้ย
แต่ละอันนี้ อย่างว่าล่ะ คนที่เขาซื้อ เขาชอบ แล้วอีกอย่างมันเป็นความชอบส่วนตัว แล้วก็ ตัวพี่เขาเองเนี่ย ซื้ออะไรทั้งทีก็ให้มันจบๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ประมาณเนี้ย
ตัวนี้ก็จะเป็นพวกตู้เบสของ Mark Bass
Markbass เป็นสองชั้น
อ่า
turn
ตัวนี้ตัวตัวนี้ออกทัวร์ไหมครับ
Marshall ตัวนี้ออกทัวร์ก่อนหน้านั้นเป็นเป็น
อืม
Marshall ตัวนี้ออกทัวร์ ตัวนี้ถ้าถ้าถ้ามองดีๆนะ เห็นไหมความต่างมีมีอะไรที่ต่างเห็นไหมสังเกตไหม
ครับ โอ้ มีโลโก้เลย
ไอโลโก้ด้วยก็ใช่ สังเกตไหม
อืม
ไม่เหมือนเพื่อนนะ
อันนี้ซ่อมหรือเปล่าพี่
นี่บางคนก็บอกเฮ้ยพี่ทำไมมันเป็นอย่างนี้
<laughs> ไหนไหน
ผมก็ไปติเจ้าของร้านแล้ว
อ๋อ
เขาบอกว่าไม่ได้ซ่อมเขามีหนังสือให้ดูมันเป็นรุ่นเขาเป็น signature ของเขา
มันเป็น อ๋อ เป็นใบ เป็นใบ cer เป็นใบ cer
ใช่มันเป็น signature ของเขาใช่พี่จำไม่ได้แต่ว่าเป็นฝรั่งออกแบบครับ
ตัวนี้เป็นรุ่นอะไรพี่ อืม สวยสวยสวย
ชุดนี้เนี่ย ถ้าพูดถึงราคานะ กับตู้แปดดอกมันเนี่ย อยู่ประมาณสักถ้าจำไม่ผิดนี่สิบสิบห้าขึ้นอ่ะ
อืม
ไอชุดนี้เกือบ เกือบเท่าไหร่นะ เกือบสิบไอ้นี่ก็เกือบสิบแหละ
อืม
เบสตัวนั้นก็ซื้อมาก็ไม่ได้ใช้ ซื้อมาเฉยๆมีอยู่สองตัวอีกตัวหนึ่งอยู่บนรถไม่ได้เอาลงมา
เจ๋งเจ๋งมากเจ๋งมาก อืม
โบกี้ตัวเนี้ย อ๋อ
อันนี้อะไรพี่
ใครเอาตัวไปวะเนี่ย
ตัวนี้ก็จะเป็นโอ้โห นิวแมนนะครับ ใช่ไหม
ใช่ใช่ไนแมน
โอ้โหใช่โอ้โห
ยูแปดเจ็ด ไนแมนยูแปดเจ็ด
ไม่ใช่ธรรมดานะครับเนี่ย
นี่ไง เดี๋ยวหาไม่ค่อยของจริง
โอ้โห สุดยอดสุดยอด
ตอนนั้นซื้อแต่ต้นต้น นี่ไอ้นี่ก็โบกี้อีกตัว
อืม
แต่หัวมันอยู่ข้างในตัวนี้ตู้อยู่นี่